ที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ Hanuman World เป็นพื้นที่นะคะที่เรา สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกิจกรรมทาง zipline เป็นกิจกรรมผจญภัยนะคะให้ทางลูกค้านักท่องเที่ยวนะคะได้มาสนุกกับกิจกรรม adventure แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆที่มีความหลากหลายก็เป็นกิจกรรมสกายวอล์กแล้วก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆมากมายนะคะอุปกรณ์ชุดต่างๆจะเป็นอุปกรณ์ที่นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะได้รับการตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัยนะคะก่อนที่ทีมงานจะนำมาใช้ได้เนี่ยจะต้องผ่านการฝึกอบรมเพื่อให้เกิดความชำนาญความเชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์นอกจากกิจกรรม zipline ของที่ Hanuman World แล้วอะค่ะก็จะมีในส่วนของร้านอาหารนะคะจะเป็นร้านอาหาร Three Monkeys นะคะที่เป็นร้านอาหารพื้นเมืองนะคะ ได้รับผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากว่ามีการแจ้งปิดกิจการชั่วคราวก็เพื่อเข้าพื้นที่ของทางหน่วยแพทย์นะคะเข้าตรวจพื้นที่ในแต่ละที่ตอนนี้ก็เริ่มเปิดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะจำนวนลูกค้าต่างๆที่เข้ามาก็ยังลดน้อยอยู่นะคะแต่ก็จะคึกคักหน่อยในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์หลังจากที่ เรื่องของโควิดเข้ามานะคะเราก็เพิ่มเติมในเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยให้เข้มงวดมากขึ้นนะคะจะต้องผ่านการคัดกรองการวัดอุณหภูมิร่างกายสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะพนักงานทุกคนที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะคะก็จะต้องผ่านการคัดกรองนะคะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะดูแลลูกค้าโดยตรงเนี่ยก็จะสวมใส่หน้ากากอนามัยอุปกรณ์หมวกนะคะแล้วก็ชุดที่เราใช้ประกอบการเล่นกิจกรรมทั้งหมดนะคะก็จะมีการทำความสะอาดทุกครั้งก่อนเล่นนะคะก็คือลูกค้าเนี่ยสวมใส่ไปเล่นกิจกรรมในครั้งหนึ่งเนี่ยพอกลับมาเนี่ยเราก็คือจะถูกคัดแยกอุปกรณ์จะถูกคัดแยกเพื่อไปทำความสะอาดนะคะล้างเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งหมด อยากจะฝากนะคะ การท่องเที่ยวของภูเก็ตด้วยฝากจังหวัดภูเก็ตด้วยจริงๆนะคะภูเก็ตสวยงามนะคะภาพความสวยงามนี้ก็ยิ่งกว่าเดิมนะคะอดีตสวยงามแบบไหนนะคะตอนนี้ยิ่งสวยงามกว่าเดิมนะคะเพราะว่าในช่วงที่เราพักกันนะคะอยู่ช่วงหนึ่งก็เหมือนทรัพยากรธรรมชาติได้รับการฟื้นฟูนะคะฝากสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยได้มาสัมผัสว่าตอนนี้ภูเก็ตเนี่ยน่าเที่ยวแค่ไหนนะคะ